สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จกรุวัดดักคะนนพิมพ์ใหญ่ค่ะ ประวัติการสร้างนะคะ พระสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะ สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2455 แล้วนำเข้ากรุนะคะ โดยผู้ร่วมสร้างและเสกก็จะมีหลวงพ่ออยู่เจ้าอาวาสวัดดักคะนนณขณะนั้นนะคะ มีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และหลวงพ่อคงวัดบางกระพีนะคะ มวลสารหลักนะคะจะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ และมวลสารของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะคะ รวมถึงมวลสารจากหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และหลวงพ่อคงวัดบางกระพีค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปประมาณเท่าตัวค่ะ สำหรับประวัติการสร้างนะคะ อิ่มก็ได้นำมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ รายละเอียดนะคะ อิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายนะคะ ตรงคำว่าคำอธิบายให้คลิกตรงนั้นจะมีแจ้งราคา แจ้ง ID Line และเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้ว รวมถึงการเขียนประวัติการสร้างนะคะไว้ตรงนั้น สำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาเพิ่มเติมนะคะมีหลายช่องหลายคลิปนะคะ แล้วก็มีหลายเว็บไซต์นะคะที่เขาทำการซื้อขายอยู่นะคะเขาก็จะมีบางเว็บเขาจะสอนวิธีดูนะคะบางเว็บก็จะแจ้งเกี่ยวกับประวัติการสร้างรวมถึงราคามาตรฐานนะคะ จริงๆแล้วเมื่อหลายปีก่อนราคามาตรฐานจะอยู่ที่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะคะในเว็บไซต์ส่วนใหญ่ก็จะลงกันที่ราคาประมาณ 2,500 นะคะเป็นต้นไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ อิ่มนำมาทำลดราคาพิเศษนะคะจริงๆช่วงก่อนอิ่มก็เปิดราคาเมื่อประมาณปีก่อน ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่านะคะซื้อหลายองค์ก็จะมีลดให้ถูกลูกค้าประจำก็จะลดให้อีกอะไรเงี้ยนะ แต่ทีเนี้ยเขาก็จะมีราคามาตรฐานซึ่งเว็บไซต์ต่างๆเขาก็ ซื้อหากันอยู่นะคะณตอนนั้นนะคะแต่ตอนนี้ก็มีการทำราคาลงกันมาเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจนะคะ สำหรับคลิปทุกคลิปนะคะยุคหลังอิ่มก็แจ้งไว้แล้วนะคะว่าเป็นพระสมเด็จกรุวัดดักคะนนซึ่งมีเจ้าของเขาฝากขาย ไม่ใช่พระของอิ่มเองเนื่องจากพระของอิ่มเองอิ่มเคลียร์ขายไปหมดแล้วนะคะสำหรับสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะ แล้วอิ่มก็ได้บอกไว้ในหลายๆคลิปหลายๆปีที่ผ่านมานะคะว่าวิธีการดูคร่าวๆนะคะ ของคนที่จะเล่นพระสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะว่า บางองค์นะคะจะเป็นคราบกรุสีขาวบางองค์จะเป็นคราบกรุสีส้มนะคะ บางองค์จะเป็นสีแดงบางองค์ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนเนื้อองค์พระนะคะก็จะมีจุด เม็ดเล็กๆนะคะเป็นสีดำนะคะจุดเล็กๆนะคะซึ่งตรงเนี้ยเซียนพระบางคนเขาเรียกว่าเป็นเม็ดกล้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจ พระสมเด็จนะคะแล้วก็จะมาเล่นสายสมเด็จหรือสายสมเด็จกรุวัดดักคะนนนะคะก็ให้พิจารณาดูให้ดีๆก่อนการตัดสินใจซื้อนะคะอาจจะต้องปรึกษานะคะคนที่เล่นสายนี้อยู่แล้วนะคะหรือศึกษาเองนะคะดูเพิ่มเติมนะคะ สำหรับพระที่อิ่มนำมาลงคลิปนะคะมีการเช็คและดูนะคะจากคนที่เล่นสายสมเด็จนะคะแล้วก็สายสมเด็จกรุวัดดักคะนนอยู่แล้วนะคะก่อนที่อิ่มจะดูอีกรอบนะคะดังนั้นก็มีการเช็คผ่านตามาแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะอิ่มแนะนำให้ลูกค้าทุกคนก่อนการตัดสินใจซื้อนะคะให้พิจารณาก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ รวมทั้ง ID Line เบอร์โทรศัพท์และแจ้งประวัติการสร้างนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ